จะมาทดลองการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี อุปกรณ์มีดังนี้ แล้ว
เห็นหน้าเขาปะ
อ่าพอละ สรุปผลการทดลอง เมื่อวางแผ่นโฟมสองชั้นลงในน้ำมันที่ยังไม่ได้จุดไฟ ยังคงอยู่ติดกัน แต่ถ้าจุดไฟน้ำมันค่อยไปเดือด ทำให้พลิกป่นเคลื่อนที่ไปตามกระแสไหลวนของน้ำมัน และเมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง แผ่นโฟมค่อยๆแยกตัวออกจากกัน เช่นเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีที่วางอยู่บนเนื้อโลก